นี่คือสนามบินสุวรรณภูมิครับพี่น้อง ป๊าด มื้อนี้คนกระหลายครับ เป็นขาเข้าเนาะ เป็นขาเข้ามาเที่ยวเมืองไทยครับโอ้โห วันนี้ก็ถือว่าเต็มคาราเบลครับบางคนก็เอาเข้าเอาของมา สามสี่เบอร์หรือ สามสี่ใบครับ โอ้โห ด้านทางออกหมายเลข สี่ ห้า หก เจ็ดก็เต็มพี่น้องนะครับ ป๊าด วันนี้คือวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคม คศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝากฝั่งเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาย่างอัปเดตนะครับมาส้มว่าจะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวหลายบอแล้วครับ โอ้โห มาแบบมืดฟ้าโมดินครับพี่น้องเบอร์นะครับ เงินทั้งนั้นครับ บางคนก็เอาไม้กอล์ฟมาครับนี่ครับเป็นไม้กอล์ฟครับ มาตีกอล์ฟที่เมืองไทยเนาะ โอ้โห ถ้ามาแบบนี้ผมว่า สี่สิบล้านคนนี่ฮอดแน่นอนครับพี่น้องถึงแน่นอนครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับเป็นธงสีแดงครับ อันนี้เป็นกรุ๊ปทัวร์เป็นธงสีแดงครับโอ้โห เหงาหอดพูนครับ เบิ่งแล้วคล้ายชาวจีนเนาะ อือหือเมืองไทยก็คือเมืองแห่งความสุขที่แท้จริงครับ เดี๋ยวต่อไปจะขอพา เอฟ ซี ขึ้นไปที่ซันซี่นะครับ ไปที่ ขาออกเนาะ วันนี้ เอฟ ซี บอกให้มาครับ เอฟ ซี อยากชมภาพบรรยากาศขาออกว่าเป็นอย่างไรครับ ด้านพูนครับเป็นขาออก หลังจากผ้าไปส้มขาออกแล้วก็จะขอผ้ามาเทส้มชั้นสองขาเข้าอีกนะครับ ด้านนี้เป็นชั้นสามครับเป็นโซนร้านอาหารครับ อันนี้เป็นชั้นสี่ครับ เป็นขาออกครับ ด้านนี้เบื้องแล้วก็คล้ายชาวอินเดียครับ คล้ายชาวอินเดียเนาะ มาเที่ยวเมืองไทยแล้วเพิ่นก็กลับครับ เอาเงินมาให้คนไทยแล้วก็กลับเนาะ แล้วก็มาใหม่เด้อครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศชั้นสี่ขาออกนะครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ เงินทั้งนั้นพี่น้องเลยนะครับ นี่คือเงินทั้งนั้นนะครับเอาเงินมาให้เมืองไทยเนาะ นำเงินมาใช้จ่าย แล้วเพิ่นก็กลับบ้านเพิ่นครับ แต่คิดว่าคงกลับมาอีกแน่นอนครับ ด้านนี้ก็เป็น ขาออกอันนี้ เบิ่งแล้วก็เป็นชาวฝรั่งครับเป็นชาวฝรั่งหอดพูนครับพี่น้องครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่ง นั่งเต็มครับพี่น้องครับ แสดงว่าขาออกก็เยอะอยู่นะครับ เอาเงินมาให้เมืองไทยแล้วก็กลับเนาะ โอ้โห ไม่อยากคิดเลยว่าใช้จ่ายต่อคน กี่หมื่นกี่แสนเนาะ เปิดหอดพูนครับพี่น้องนี่ครับ วันนี้มาเพื่อ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี บอกให้มาเนาะ เอฟ ซี ก็อยากเห็นภาพบรรยากาศอยู่ซันซี่ครับ พื้นที่ก็กว้างขวางครับพี่น้องฮอดพูดครับ จากตัว U ครับ ตัว S อาร์ เอส แล้วก็ไปพูดครับ ฮอดตัว A ครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับอยู่ชั้นสี่เนาะ ปีนี้เมืองไทยก็ตั้งเป้าหมาย ยอดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะสี่สิบล้านคนครับ รายได้จากการท่องเที่ยว ตั้งเป้าไว้ว่า สามจุดห้า ล้านล้านบาทครับ แต่เท่าที่เบิ่งด้วยสายตานี่ คิดว่าถึงแน่นอนครับ ถ้ามาแบบนี้ถึงแน่นอนอันนี้แค่ต้นปีเนาะพี่น้อง แค่ต้นปีก็เต็มคาราเบลครับ ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องครับ เป็นขาออกระหว่างประเทศครับ ขาออกระหว่างประเทศ โอ้โห เงินทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ เอาเงินมาให้เมืองไทยเนาะ เอาได้มาแล้วก็ต้องเดินให้ทั่วครับ เพื่อ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี บอกให้มาก็มาครับ
โทรหาแม่ดิ
เซอร์หมวกแดงครับเพิ่นก็มารักษาความปลอดภัยครับ นี่พี่น้อง มองนี้เฮาก็สามารถมากราบไหว้ขอพรได้ด้วยครับนี่ครับ งามเด้ครับพี่น้องครับ สาธุครับ นี้คือพระพุทธมหา วัชระ บารมีศรีสุวรรณภูมิครับ สาธุครับ ด้านพุ้นเป็นพระบรมสารีริกธาตุครับพี่น้อง งามเด้ครับเป็นสีเหลืองทองเนาะนี่ครับ สาธุครับ โอ้โห ชั้นสี่คนก็เต็มครับ ถือว่าเยอะเหมือนกันครับ หอดพูนครับ พื้นที่กว้างขวางแต่ตอนนี้ก็ดูแคบไปเลยครับ ว้าว นี่คือภาพบรรยากาศชั้นสี่นะครับ ขาออกเนาะ ด้านพูนก็คือยักษ์ครับพี่น้องเป็นยักษ์ครับ เอาบัดนี้กาสิผ้าลงไปส้มชั้นสองเด้อครับขาเข้าครับ ชั้นสี่ก็เอาแค่นี้นะครับ มาเพื่อ เอฟ ซี เด้อครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารครับพี่น้องนี่ครับ เค เอฟ ซี ครับ ร้านร่วมสมัยเบอร์เกอร์คิงไชน่าทาวน์ ซูชินานาครับ เอฟ ซี ก็สามารถมากินได้เด้อครับ วันนี้ก็แดงเต็มบอร์ดครับ วันนี้แดงเต็มบอร์ดโอ้โห ป้าพี่น้องเบอร์นะครับ มาจากเมืองเลยเนาะครับมาจากซัปโปโรครับเซี่ยงไฮ้กวางโจวปักกิ่งดูไบย่างกุ้งฮ่องกงเซินเจิ้น โอ้โห ไทเปครับพี่น้องอิสตันบูลสิงคโปร์ กัวลาลัมเปอร์ครับ นี่สาวการบินไทยเนาะสุดสีม่วงครับ เป็นเอกลักษณ์ของไทยครับ ต้องใส่สีม่วงครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเก้านาฬิกาครับของวันที่สิบสามครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านกาแฟครับพี่น้อง ร้านกาแฟครับเป็นร้านน้ำครับอันนี้ก็เป็นชาตามือครับร้านชาตามือ ร้านนี้เป็นชั้นสองครับ ก่อนที่จะก้าวล่าเนาะ ขอพามาชมชั้นสองครับ วันนี้ก็ตั้งใจพามาชมชั้นสี่นะครับมาทำเพื่อ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เรียกร้องมาครับ อ๋อดีครับพี่น้อง ยืนเต็มครับชั้นสองนี่ครับขาเข้าครับ โอ้โห วันนี้ก็เยอะครับพี่น้องเลยนะครับ อือหือ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับเป็นชาวฝรั่งครับพี่น้องครับ เออ ชั้นสองนี่เยอะทุกวันครับ แบบนี้สี่สิบล้านคนถึงแน่นอนขอฟันธงครับ ขอฟันธงครับ ไม่ต้องหมอลักษณ์หรอกเนาะ ขอให้บ่าวนัดฟันธงเองก็ได้ครับแบบนี้ ถึงแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นชาติต่างชาติครับพี่น้องไปนะครับ ด้านหน้าก็เป็นพี่ทัวร์เอเจนซี่ครับมารอรับนักท่องเที่ยวครับฮอดพูดพี่น้องไปนะครับ โอ้โห วันนี้จะเข้าไปไหมเนาะครับ จะเข้าไม่เข้าครับ อือหือ เป็นชาวฝรั่งพี่น้องนี่ครับ นี่พี่น้องเบิร์ดนะครับ แดงเต็มบอร์ดครับ คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับโอ้โห ไม่ยอมไปที่อื่นเลยเนาะนี่ครับพี่น้อง ป๊าด มันเกิดอะไรขึ้นที่เมืองไทยเนาะพี่น้องเบิร์ดนะครับ ผมมารอบเลิกกับแดงเต็มบอร์ดครับ นี่ครับ จะเข้าไปไปเนาะครับด้านในครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ อันนี้เป็นทางออกหมายเลขสามครับเป็นชั้นสองประตูสามครับพี่น้องนี่ครับ อือหือนี่ครับ วันนี้ไม่ขอเข้าไปนะครับวันนี้ไม่ขอเข้าไป ไม่ขอเดินสวนนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นชั้นสามครับ ด้านนี้เป็นชั้นสองประตูสี่ครับ เสียงม้าชาวต่างชาติเพิ่นก็มาเมื่อคืนเนาะพี่น้อง แสดงว่ามาทั้งคืนเนาะนี่ครับ ด้านชั้นสองประตูสี่นี่ครับยืนเต็มครับ โอ้โห ว้าวนี่ครับ บางคนก็มารอรับญาติเนาะพี่น้องนี่ครับ อันนี้เป็นชั้นสองประตูสี่ครับ โอ้โห นี่ครับออกมาอีกแล้วครับ ชั้นสองประตูสี่ แต่วันนี้ไม่ขอเดินสวนนะครับ อันนี้เป็นชั้นสองประตูห้าครับ ก็มี เอฟ ซี มาจากเมืองนอกเนาะ บอกให้โบนัสมารอรับครับ วันที่สองกุมภาพันธ์ครับเวลาบ่ายสามโมงครับ นี่พี่น้องอันนี้เป็นชั้นสองประตูห้าครับ ว้าวนี่ครับ ออกมาอีกแล้วครับด่านพูนครับ เบิ่งหน้าตาแล้วคล้ายชาวญี่ปุ่นเนาะโอ้โหนี่ครับ ว้าว เต็มครับเอา ขอพามาส้มอีกรอบนึงเนาะ ยืนเต็มครับขาเข้านี่ครับ แต่วันนี้เป้าหมายก็คือชั้นสี่เด้อพี่น้อง คลิปนี้กาแค่ตั้งเจอผ้ามาส้มขาอ่อนเด้อ มาทำเพื่อ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะเป็นว่าบอนัสพาดูแต่ชั้นสอง อยากเห็นภาพบรรยากาศชั้นสี่เพิ่นว่า วันนี้ก็เลยกลับมาใหม่เนาะ โอ้โห เยอะจริงๆครับ ป๊าด เอาข้าวเอาของมาเยอะมากพี่น้องครับสามสี่ใบเนาะ นี่ครับ อือหือ โอ้โห นี่ใส่เสื้อปืนใหญ่โอ้โหวันนี้ถูกใจจริงๆใส่เสื้ออาร์เซนอลโอ้โหพี่น้องนี่ครับ ว้าว โอ้โห วันนี้เจอปืนใหญ่เจอ เอฟ ซี ปืนใหญ่นี่ครับ ชั้นสองประตูสามนะครับ
พูดว่าไปนะ ไปแล้ว
อ๋อเดี๋ยวครับพี่น้องนะครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ อือหือ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้กะแค่ตั้งเจอผ้ามาส้มชั้นสี่เด้อ แต่ก็มาเปิดคลิปที่ชั้นสองเนาะ วันนี้ มาทำเพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้เป็นทางลงครับเป็นทางลงไปที่ Airport Rail Link ครับ อันนี้เป็นชั้นหนึ่งครับอันนี้เป็นชั้นหนึ่ง โอ้โหด้านนอกคนก็เต็มครับเพิ่นกับมาล่อรถแท็กซี่ครับด้านนอกครับ อือหือ โอ้โห นี่คือคนมาเที่ยวเมืองไทยนะครับพี่น้องนี่ครับ เยอะจริงๆครับ นี่แค่ส่วนหนึ่งเด้อครับนี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้แค่ส่วนน้อยครับ นอกคลิปเยอะกว่านี้ครับ ต่อไปต้องขอตัวด้วยพี่น้องจะไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับกลับบ้านนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อถ้าเพื่อชอบเจอก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ วันนี้ก็มาเพื่อ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี อยากเห็นภาพบรรยากาศชั้นสี่เนาะ วันนั้นก็เลยต้องมาใหม่นะครับ ลงมาแล้วครับ ต่อไปก็จะไปที่รถไฟฟ้าครับ เจอกันคลิปหน้าด้วยพี่น้อง สบายดีเด้อ สวัสดีครับบ๊ายบาย ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ